สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศเช้าๆครับ พายุบัวลอยนะสิออกแล้วพี่น้องเอ้ย ทางจังหวัดอำนาจเจริญครับ ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ยครับ เอา เช้านี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่สาวนะครับ ไซส์ใหญ่ครับ สูง 145 บวกลบพี่น้อง งัวปีเคิ่งครับ ปี 5 เดือนนี่ครับ อยู่คอกงัวพ่อจ่อยครับ บ้านสหกรณ์นิคมนะครับ ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง หัวกะตีเป็นหลุนนะพี่น้องเอ้ย เขาปุลุอยู่พุ้น นี่ครับ หน้าตาหนังหนา หน้าไหล่ใหญ่ครับพี่น้อง งัวแม่นี่นะครับ พ่อจ่อยเปิดไว้ 24,000 ครับ ต่อได้ครับพี่น้อง นี่เขาเพิ่นมีซ้ำนี่ละ ตีเป็นหลุนก็ได้ หู จมูกดำบ่ฉีกนะครับ คลิปหูดำใบหูงามครับพี่น้อง เบิ่งหนังคอ หน้าไหล่ใหญ่ หนังคอพี่น้องย่นๆนะครับ สูง 145 ครับ โครงสร้างแบบใหญ่นะครับ น่าสิเป็นลูกหลอดอยู่แล้วครับ แต่ว่าพ่อจ่อยเพิ่นบ่ได้มานำครับ อ้วนนะครับ หนังหนาๆครับ ขวัญจับอยู่หม่องหนังทับนะครับ นี่ นิสัยเชื่องพร้อม 24 ครับ ฮ้อง ต่อได้ครับ ส่งฟรี 100 โลครับ นี่ จับได้บายได้ครับ ผู้ใดหาแม่สาวโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้สูง 145 พี่น้อง อนาคต 150 มีครับแม่นี่ เครื่องดำ โคนหางเปนะครับ พวงหางดำ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ มักถืกใจโทรมาหาพ่อจ่อยได้ครับพี่น้อง นมกะสี่เต้าครับ พวงหางดำ สูง 145 บวกลบ พี่น้องหนังคอ เอ้ย มาย่นคักอีหล่า นี่ครับ 24,000 ต่อได้นะครับ เป็นงัวอนาคตครับ หน้าไหล่ใหญ่ๆ หนังคอย่นๆจังซี่ครับ ค่าทุกค่าถอนประกันให้ 15 มื้อนะครับพี่น้อง เบิ่งฝั่งขวาเพิ่นครับ นี่ เหลี่ยมโตนะครับ ตีเป็นหลุนพี่น้อง <laughs> เขามีซ้ำนั่นครับ ฮ้อง 24 พี่น้อง สูง 145 บวกลบครับ ผู้ใดหาแม่พันธุ์งามๆไปครับพี่น้อง งัวปี 5 เดือนนะครับ อีก งัวใหญ่นะครับ อีกประมาณ 3-4 เดือนก็น่าจะใกล้เป็นสัตว์นะครับ นี่ อาจจะเป็นลูกหลอดอยู่ดอกนะครับ ฮ้อง 24,000 ครับ ส่งฟรี 100 โลนะครับ ใกล้ๆกับขี่รถเบิ่งเอาครับพ่อจ่อยเด้อพี่น้อง ครึ้มๆครับ ฝนตกมาน่าสิเดือนเคิ่งละนะครับ ทั้งหลายท่านก็น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมเขา โอ้ย เนื้อหนังพี่น้องเอ้ย หนังหนาแฮงงัวแม่นี่ หนังหนานี่ครับ หลังเพิ่น พวกนิสัยดีคักนะครับ มาถืกใจโทรมาหาพ่อจ่อยได้ครับพี่น้อง สูง 145 บวกลบครับ แม่สาว 1 ปี 5 เดือนนะครับ ปีกว่าๆ แต่ว่าแบบใหญ่พี่น้องเอ้ย อนาคตถ้าเพิ่นท้องขึ้นนี่พี่น้องเอ้ย คักก็ใหญ่ครับ เอา มาถืกใจกะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ เป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้อง เช้านี้นะครับ เหลือแม่สาวตัวเดียวแล้ว เดี๋ยวให้พ่อจ่อยนะครับ จูงให้พี่น้องได้เบิ่งครับ พี่น้องเบิ่งกดมัน โอ้ บ่เตะตัวนี้ โอ้ หูไหล อ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับ พี่จ่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ